สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องชาวราศีมีน อุ้ยมีนนี่ระทึกเหมือนกันนะ ที่อ่านมาเนี่ยนะ ที่ระทึกก็มีกัน มีมังกร ทีนี้ก็มาที่ราศีมีน ระทึกยังไง เดือนนี้ราหูเขาจะย้ายไง ย้ายราศี มันมีผลอย่างมากกับชาวราศีมีน ที่เรามาดูก่อนว่าเดือนตุลาคมเนี่ยของมีนเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดาวศุกร์นะคะเขาเรียกอะไร คุณจะมีดีลลับเรื่องเงินทองทอง นะคะ พิจารณาให้ดี ในความเป็นจริงให้มาก อยู่กับความเป็นจริงให้มาก ถ้าคุณไม่อยู่กับความเป็นจริง คุณจะเสียหายเรื่องเงินทองอย่างยิ่ง ดาวมฤตยู แล้วคุณจะ ได้อะไรก็ตาม คุณจะต้องลงมือทำเองเหน็ดเหนื่อยใจเหน็ดเหนื่อยกาย ต้องระวังเรื่องสุขภาพจะเจ็บป่วยกระทันหันโดยที่ไม่คาดคิด ดาวเสาร์นะคะ สัมพันธ์กับภพลาภวินาศเขาเรียกอะไร เสียเงินแบบ ลับๆ บอกใครไม่ได้หรือไม่บอกใคร หรือเกิดปัญหาเดิมๆ เรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ มาทำให้เสียหาย งานเก่าๆ นะถูกเอาเปรียบนะลาภผลชะลอตัว เพราะว่าดาวเสาร์เดินถอยหลัง หลังตุลาไปแล้วถึงจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง ดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวพักตั้งแต่ 29 สิงหายาวไปถึงสิ้นปี ในภพการเงิน ถ้าคุณถูกลุมเล้า มากๆ คุณก็อาจจะประสาทเสียไปได้เลยเหมือนกัน ต้องระวังเรื่องการคบคน การเชื่อคน การถูกหลอกถูกโกง นะคะ ดาวพฤหัสมันถูกเบียนด้วยดาว ราหูนะ ราหูจะย้ายออก 18 เนี้ย ก็ระวังคิดผิดตัดสินใจผิด การเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดเหตุกับตนเอง ตนเองสร้างความเสียหายให้กับตนเอง ถูกหลอกถูกโกงทำให้ป่วยใจ จนร่างกายทรุดโทรมนะ ดวงแตกนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยว ราหูมันจะย้ายมาทับลัคนา นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าดวงแตกเกิดการสูญเสีย นะคะ น่าเป็นห่วงมาก ต้องระวังการมีหนี้สินนะ ระวังให้มากเมื่อดาวราหูทับลัคนา นะมันเป็นพินทุบาท ใครที่มีดาวอายุ เป็นกาลียิ่งต้องระวังให้มากนะคะ อันตรายมาก เพราะว่าดาวราหูเนี่ย เขาให้คุณแรง ให้โทษก็แรงนะคะ นั่นเรียก อันนี้ ที่จะเกิดขึ้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ล้มละลายชีวิตมีอุปสรรคนะ คุณก็ต้องตั้งรับให้ดี นะ ราหูที่เข้ามาช่วงนี้ต้องตั้งสติให้มาก อย่าทำอะไรโดยที่ขาดเหตุและผล หรือมีความเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไปนะคะ ราหูทับลัคนา เรื่องดีคือใช้ไหวพริบแก้ปัญหาได้อาชีพ คุณถ้าเป็นการท่องเที่ยวการงานกลางคืนการโจรกรรม ใช้คำนี้เลยนะ เกี่ยวกับลมเกี่ยวกับน้ำนะคะอันเนี้ยก็ดีขึ้น นะ ก็โรคที่เกี่ยวกับน้ำก็ต้องระวังในด้านเสียนะเป็นพินทุบาทในชะตาถ้ามีดาวคู่ศัตรู มารวมอยู่ด้วยยิ่งต้องระวังหนักเกี่ยวกับ เรื่องราวนั้นๆภพนั้นๆนะคะดังนั้น ถามว่าการเงินดีไหมก็ดีนะแต่ว่าอย่างที่บอกไงพอราหูมามันเป็นพินทุบาทแนะนำให้ชาวราศีมีน ทำบุญเยอะๆก่อนราหูจะย้ายและเมื่อราหูย้ายวันที่18 17 ตุลาคมเนี่ย ให้ไปทำรับส่งราหูให้ดีทำใหญ่เลยทำมากกว่าคนอื่นเขานะคะมีนเนี่ยจะแก้ไขได้ด้วยการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น นะคะ แล้วราหูก็จะบรรเทาเบาบาง โอเควันนี้ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย